นะครับ สังเกตนะครับอ่าบานสองบานนี่ครับอยู่ติดกันนะครับ แต่ว่าเวลาเปิดบานประตูนะครับ มันจะเปิดเข้าหากันนะครับ เปิดเข้าผนัง ตรงนี้จะเป็นผนังนะครับอยู่ในห้องจะเป็นเป็นผนังนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่นะครับ ในห้องจะเป็นผนังนะครับ บานประตูเขาจะเปิดหาเข้าหากันนะครับ ระหว่างสองบานนะครับ อ่าเวลานะครับที่เจ้าของบ้านมาซื้อลูกบิดตัวนี้มานะครับคันโยกตัวนี้มานะครับ บางครั้งนะครับ มันจะออกมาจากบริษัทนะครับ มันจะเป็นลายเดียวกันนะครับคันโยก นะฮะ อ่าสมมุตินะครับตัวนี้ เราติดตั้งแล้วนะครับคันโยกมันจะเป็นปลายมันจะงอนๆขึ้นนะครับปลายมันจะงอนๆขึ้นเพราะว่าเวลาเรากดลงเลยนะครับ มันจะลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ อ่าด้านนี้คัน ซื้อมาตามบริษัทแกะกล่องเลยครับ มันจะเป็นลายนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขวำลงเห็นไหมครับ มันจะขวำลง มันจะบ่เหมือนกันกับตัวนั้นนะครับเห็นไหมตัวนั้นมันจะหงายขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้ครับปัญหามีอยู่ว่า อ่าจะเฮ็ดแบบใดนะครับ มันจะมีวิธีแก้อยู่นะครับ อ่าผมเห็นบางคนนะครับ อยู่ในอ่าแอปอีกแบบนึงนะเพิ่นคุยกันนะครับ ในในในช่างนะครับว่า อ่าช่างเขาติดแบบนี้ช่างติดถึกหรือว่าเจ้าของบ้านผิดนะครับ ครับบางคนก็จะบอกว่าเจ้าของบ้านต้องไปเลือกซื้อนะครับ บานคันโยกลูกบิดคันโยกนี่ครับอ่าที่มันมีแบบซ้ายแบบขวานะครับ ไม้สร้างติดนะครับ มันถึงจะเป็นคนละฝั่งได้นะครับเป็นมันถึงจะเป็นไล่เข้าหากันได้นะครับ แต่ที่จริงนะครับบ่แม่นนะครับ ลูกบิดพวกนี้คันโยกแบบนี้นะครับ มันสามารถสลับได้นะครับณตอนนี้นะครับ เวลาขันติดตั้งแล้วมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ครับผมมาเบิ่งนะครับ ลูกบิดนะครับ ในท้องตลาดนะครับมาอ่าส่วนใหญ่นะครับ จะมีอยู่ประมาณ อ่าสองลักษณะนะครับ อันนี้คือเป็นลูกบิดนะครับอ่าแบบทรงกลมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเต้านะครับ เต้าหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าอีกแบบนึงนะครับ จะเป็นแบบคันโยกนะครับ ที่ได้กล่าวมาแล้วครับว่าบานลูกบิดนะครับ มัน บ่ได้แยกซ้ายว่าขวานะครับแต่วิธีการแก้ไขแก้ไขแบบไหนนะครับ ให้มันเวลาติดตั้งแล้วให้ได้ไปหมุนไล่ที่เราต้องการนะครับเบิ่งนะครับนี่ยี่ห้อมันจะเป็นแบบคันโยกนะครับนี่ครับ นี่นะครับ หมุนนะครับมันสามารถโยกได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับสลับ ฝั่งคันโยกให้เป็นได้ไล่ที่เราต้องการนะครับก็ยากครับ อ่าอยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับ มันจะแถม มาทุกยี่ห้อนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ คล้ายๆเป็นตัว เข็มนะครับ ไว้สำหรับแท่งนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะเห็นมีดตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ เป็นหมุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจิ้มนะครับ ใส่กำลังการจิ้มแรงอย่างน้อยนึงนะครับ จิ้มลงไปเลยครับนี่ครับ จิ้มลงกดลงไปแห้งๆนะครับ เดี๋ยวมันจะสามารถถอดได้นะครับนี่ครับถอดปุ๊บนะครับ ถอดได้ละเขาถอดออกแล้วนะครับซึ่งว่าอันนี้อยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ มันจะโค้งหากันแบบนี้นะครับนี่ครับเวลาประกอบมันจะอยู่ไล่เดียวกันแบบนี้นะครับอ่าเขาต้องการให้ตัวนี้ง่ายขึ้นนะครับก็แค่ง่ายนะครับ เขาถอดนะครับจากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งนี้นะครับมาใส่สลับกันนะครับแค่สลับข้างกันเฉยๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะได้ไล่ที่สลับกันแล้วนะครับ นี่ครับเพราะว่าอันนี้ใส่ในกรณีที่บานลูกบิดนะครับประตูเปิดคนละฝั่งกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ผมใส่หมุดในการปลดออกแล้วนะครับนี่ครับมันสามารถถอดออกได้ไหมครับตอนเก้าหงายขึ้นเมื่อไรนะครับมันจะเปิดปิดเมื่อไรมันต้องเอาอีกของอันนึงนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ ของอีกอันนึงนะครับมาใส่นี่ครับมาสวมนะฮะ นี่เห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ติดข้างในนะครับนี่ครับมันจะอยู่ลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะได้ใส่ล็อกนะครับเดี๋ยวกดใส่ล็อกเลยก็ได้ นี่ครับมาเบิ่งมันจะมีหมุดนะครับเห็นหมุดบ่นะครับเขาแค่เอาปลายเข็มหมุดมานะครับจิ้มเข้าไปในเดือยมันครับมันจะมีเดือยอยู่ครับ อาจจะจิ้มยากหน่อยนึงครับนะ กดเข้าไปแล้วครับแล้วก็สามารถสวมเข้าไปเลยนะครับนี่ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือคืออาการติดตั้งนะครับอีกอันนึงนะครับไทยเคลื่อนครับมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันแหละมันจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็มีอีกไล่เดียวที่สามารถใส่ได้นะครับ ฝั่งอีกอันที่เหลือนะครับก็เบิ้งด้านให้มันเข้ากันนะครับเห็นบ่เห็นนะครับมันต้องเป็นด้านด้านนี้นะครับอ่า เลือกด้านแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับสวมเข้าไป โดยการกดหมุดนะครับมันจะมีหมุดฝั่งนี้นะครับ นะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับปั๊บนี่โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนตอนนี้เขาก็ได้สามารถหมุนน็อตได้นะครับเขาก็ถอดออกที่เก่าล่ะผมผมเห็นเห็นจริงๆนะครับแล้วก็ถอดออกได้นะครับ ถอดออกเลยครับ นี่ครับไม่หมุนอยู่ครับกดออกปุ๊บ ง่ายๆนะครับเขาต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับค่อยติดตั้งตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับ นะครับก็ใส่ครับแล้วก็ใส่ได้เลยครับ อันนี้นะครับคันโยกก็จะเป็นแบบง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับนะครับ อ่านี่ครับ นี่คือในกรณีที่บานมันเข้าหากันนะครับลองเปิดบานไว้เบิ่งครับ อ่าคันโยกนะครับเขาจะต้องเป็นไล่เดียวกันนะครับ อ่านะครับจึงสรุปเลยว่านะครับอ่า ลูกบิดแบบคันโยกแบบนี้นะครับว่าจำเป็นต้องไปซื้อแบบซ้ายแบบขวานะครับมันจะมีแบบเดียวกันนะครับเข้ามาสลับเองนะครับให้ทางสร้างนะครับ อ่านี่ให้ทางสร้างเพิ่นสลับเองนะครับนี่ ผมบอกเทคนิคแล้วนะครับ ครับผมอาจจะมีเสียงดังเพราะว่าทางงานนะครับสร้างข้างบนกำลังแก้หลังคาอยู่นะครับนี่ ตรงนี้ครับหลังคา สร้างเพิ่นเฮ็ดหัวไว้นะครับ เพิ่นบอกว่า บ่ตัดมุมน่ะมัน มันบ่มีหัวนะครับ ผมรับประกันเลยครับ หัวแน่นอนนะครับ ครับผมนี่นะครับสำหรับอ่า กับคำถามนะครับ ที่หลายคนสงสัยนะครับว่า ลูกบิดแบบคันโยกนะครับ มีซ้ายมีขวาบ่นะครับนะสรุปนะครับว่าบ่มีนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องชาวดินพาเฮ็ด พาสร้างนะครับฝากกดติดตามไว้ครับ จะได้มีคลิปดีๆ เกี่ยวกับงานไม้นะครับ มานำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ